สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็ มาทดสอบเล่นเกมอีกแล้วครับ ส่วนมากผมจะชอบเล่นเทลนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นมาดูกันครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
สบายดีกันครับผม
ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ไป
First blood!
จัดการระยะนี้
อย่าเพิ่งตกใจไป An enemy has been defeated.
จะหนีไป ไหน จะหนีไปไหน อย่าหนี
An ally has been defeated.
อย่าหนี
An ally has been defeated.
โยน เลยโยนเลย นี
You have defeated an enemy.
่ <laughs> โอ้โห
Where are you going?
พลังอะไรเนี่ย หนีเร็วหนีเร็ว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
Ultimate! An enemy has been defeated.
โอ้ ไม่ทันเลย
Shut down.
อืม
Double kill.
ปกป้องเอธานอร์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง
ลุยจ้า
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
มาดิมาดิ
An enemy has been defeated.
มาดิ มาดิ
An enemy has been defeated.
มาดิ
You have defeated an enemy.
มาดิ ไปเฮาลุย
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม You have defeated an enemy.
ขอนี้แป๊บหนึ่งเติมพลังแป๊บหนึ่ง
รับไปซะ Where you going?
โอ้โห น
Ultimate.
ี่นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
Ultimate. Double kill.
โอ้โห เติมพลังก่อนเกือบตายครับเมื่อกี้ รู้สึกว่ามันจะบุกมา
Bloodbath. จะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน ทะลุทะลวง Onslaught. Your team has destroyed a tower. Where you going? ขอโทษนะ
โอ้โหเติมพลังอะไรเนี่ย โอ้
Shut down.
ย มันเล่นบุกสาม สามคนเลยเว้ย
Shut down.
ทีมงานไปไหนกันหมดเนาะ
ปกป้องเอธานอร์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ นี่คือลูกศรของฉัน You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
อย่าหนี อย่าหนี อย่าหนีดิ
Double kill.
อย่าหนีดิ
Double kill.
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห ทำไมเนี่ย ทำไมเนี่ย
Ultimate.
ทำไมเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Great death.
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
นี่ก่อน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 
รอครับรอ
Onslaught.
โดนล่อครับโดนล่อนะ
Double kill. Triple kill.
โอ้โห
Quad kill.
นี่
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงเป็นไง
พลังก่อนเติมพลังก่อน
เติมพลังก่อนเติมพลังก่อน
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ไป
สุภาพ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่
คุณอะไร
สุภาพ
คาดเดาไม่ได้
คุณมืออะไรเนี่ย
ไป นั่งทานห้อง
ไป
เดี๋ยวรู้สึกว่าเห็นแวบ
ไปนั่งคานเฮ้า เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าเห็นแบบ
Legendary. Double kill. Your team has destroyed a tower. Triple kill.
เยอะ
Bloodbath.
ตาย
Your team has destroyed a tower.
ๆโอ้
Quad kill.
โอ้โห
โอ้โหชนะอีกแล้วครับผม สุดยอดจริงๆครับทีมเวิร์ค
โอ้โหชนะอีกแล้วครับผม สุดยอดจริงๆครับทีมเวิร์ก
ลุ้นกันครับว่าใครจะได้ MVP ครับผม
มาลุ้นกันครับว่าใครจะได้ MVP ครับผม
ลุ้นกันครับว่าใครจะได้ MVP ครับผม โอ้โหได้อะไรครับครั้งที่สามนี่ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะ
โอ้โหได้อะไรครับครั้งที่สามนี่ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะ
โอ้โหได้ MVP ครับ
โอ้โหได้ MVP ครับ
โอเคครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผม
โอเคนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผม
ครับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ
สำหรับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ